สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอคูโบต้า สี่สิบห้า แรงครับผม ตัวนี้เป็น L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special ครับผม จดทะเบียนปีห้าสี่เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ เป็นคูโบต้า สี่สิบห้า แรงครับผม เป็นรุ่นสุดท้ายของ สี่สิบห้า ครับผม ก่อนที่จะมาเป็น สี่สิบเจ็ด แรงครับ เครื่องเป็นเครื่องไดเรกด้วยครับผม เครื่องกับเฟืองท้ายนี่คือเป็นตัวเดียวกันกับ สี่สิบเจ็ด ครับผม เป็นรุ่นเดียวที่ครับ ที่เฟืองท้ายเงียบที่สุดครับผม รุ่นรุ่นเดียวเลยที่เฟืองท้ายเงียบกว่าหมู่ในอ่าใน สามสี่ รุ่นนี้ครับผม ยางก็ใส่กันโดนทั้งสี่เส้นครับผม ยางหน้าก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สภาพพร้อมใส่เครื่องดีครับผม เครื่องบ่เคกบ่ไอครับ เกียร์เกียร์ดีครับผม ไฮดรอลิกดีครับ ใช่ครับ อุปกรณ์ก็เป็นดันหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผาน ห้าครับผม ผานห้าของเจริญชัยครับ ใบสวยทุกใบครับ ถึงไม่อยู่ สองพันสามร้อย ชั่วโมงครับผม สองพันสามร้อย ชั่วโมง เครื่องแจ๋วครับผม ไฮดรอลิกปกติครับ เครื่องแจ๋วๆครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม รถปีห้าสี่ สี่สิบห้า ดี ไอ Special ครับผม คันนี้ราคาเปิดอยู่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับผม สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ราคานี่ส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลครับผม ราคานี่ส่งให้ฟรี สองร้อย กิโลเมตรครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ กะลองแวะมาเบิ่งมาชมได้ครับร้านอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม อยู่ในตัวอำเภอนี่แหละครับ เบอร์โทรกับศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ อ่า หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ครับผม ห่างตัวอำเภอหนึ่งกิโลเด้อครับผม ติดเส้นสองศูนย์แปดห้านี่แหละครับ ติดเส้นสี่เลนครับผม มาบ่ฮอดมาบ่ถึงจังไดโทรมาครับผม ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จนครับผม จากใจ พีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ